เพลงก็จะพามากินข้าวขาหมูในตำนานที่พ่อหนูเคยกินนะคะ ไปกันเลยค่ะ ร้านร้านก็อยู่ข้างอุบลวิทย์เหมือนเดิมนะคะ
ร้านชื่อร้านว่า บริบูรณ์พร ใช่ไหม
พ่อหนูก็ชอบกินมากเลย
มาดูมาดูนี่จะพามาดูหน่อย
มาดูค่ะ
มาดิ ว้าว ขาหมูในตำนานจริงๆครับต้องมีผักอันนี้เขาเรียกผักอะไรนะครับผักดอง
ผักดองผักกาดดองผักกาด
นี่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  ของแท้ครับของแท้ ผมกินแต่สมัยเด็กอยู่นี่นี่
ตั้งแต่ถ้วยละยี่ห้าเนาะ
ไม่ใช่สิบห้า
อ๋อ
ราดข้าวจานละสิบห้าบาทแต่ก่อนน่ะ ว้าว ป้า มานางโกนางสวยสบายดิว้าพี่มาหาเนี่ย ว้า เป็นยังไงบ้างคะรอรีวิวด้วยนะคะ
มาค่ะมากินกันเลยนะคะ เราก็ได้แล้วนะคะ
ว้าว ไอตำนานจริงๆนะครับรสชาติเหมือนเดิม
วัน วันนี้คนที่ไม่เคยเห็นเพลงกินพริกโชว์เพลงก็จะได้กินพริกโชว์
โอ้ไม่เอาไม่เอา
เอาเหรอ
<laughs> เอา อัดสะบอยหนึ่งคำปมๆ
อาซาโบ แต่ที่นี่คือ
อ่า
<laughs>
ในตำนานจริงๆก็จะไม่มีน้ำซุป
เอาแม่
ยังไม่ตื่นเลย ห่วย ในตำนานจริงๆคือไม่มีน้ำซุปนะใช่ไหม
ใช่
แต่อันนี้นี่คืออร่อยมาก
กาดดอง
อืม อร่อย